สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าหลายๆอย่างมันไม่ได้เกิดเฉพาะแค่บ้านเรา มันเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านด้วย แล้วฝนต่างๆที่มันตกหนักๆแล้วทำให้น้ำมันไหลท่วมจนเป็นน้ำป่าไหลหลากเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากลุ่มน้ำแม่โขงเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นค่ะวันนี้คุณมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจึงได้มีการหารือร่วมกันกับทางเอกอัครราชทูตกลุ่มสมาชิกยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือว่า เอ็กซ์ แม็ก นะคะมีห้าประเทศด้วยกันประกอบไปด้วยกัมพูชาสปป.ลาวเมียนมาเวียดนามและไทยเขาหารือกันเพื่อจะริเริ่มความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในลุ่มน้ำโขงค่ะที่ส่งผลกระทบกับประชาชนซึ่งเรื่องนี้เองท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศแสวงหาความร่วมมือกับกลุ่มประเทศเหล่านี้ให้เร็วที่สุดเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่มันกระทบหนักก็คือแม่น้ำโขงเนี่ยแหละค่ะ คุณมาริษบอกว่าประเทศไทยเราเองพร้อมเลยค่ะที่จะเป็นหัวหอกสำคัญในการระดมสรรพกำลังต่างๆทั้งเรื่องความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำระหว่างประเทศแล้วก็พร้อมที่จะเอากรอบความร่วมมือของประเทศในอนุภูมิภาคมาเป็นกลไกสำคัญเพื่อจะขับเคลื่อนแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งของแม่น้ำโขงแบบเป็นระบบทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวด้วยนะคะ เขาจะมีการพัฒนากลไกสถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงด้วยแล้วก็จะมีคณะกรรมการแม่น้ำโขงมาเป็นองค์กรสำคัญเหมือนกันที่จะให้ความรู้ด้านวิชาการเราจะได้รู้ว่าจากนี้การพัฒนาร่วมกันมันจะพัฒนาตรงจุดไหนได้บ้างเช่นเราจะพัฒนาเรื่องของระบบเตือนภัยล่วงหน้าร่วมกันเราจะขุดลอกแม่น้ำร่วมกันเราจะมีการพัฒนาพื้นที่รับน้ำหาจุดใหม่ๆในการรับน้ำร่วมกันรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่จะเกิดเกิดขึ้นในลุ่มน้ำโขงต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
สำหรับยุทธศาสตร์ความร่วมมือเศรษฐกิจอิราวดีเจ้าพระยาแม่โขงหรือ เอ็กซ์ แม็ก เนี่ยริเริ่มในสมัยรัฐบาล นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สี่หก นะฮะ และก็เป็นกรอบความร่วมมือที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศผู้ประสานงานโดยกรอบความร่วมมือนี้มาจากแม่น้ำสำคัญสามสายนะครับ
ค่ะถือว่าเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญจริงๆนะคะแม่น้ำสามสายก็อย่างที่บอกกันไปชื่อก็ตามนั้นเลยค่ะ
ครับ
อิราวดีที่ไหลผ่านเมียนมาเจ้าพระยาผ่านไทยแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านทั้งไทยสปป.ลาวกัมพูชาและเวียดนามนะคะ ถ้าทำได้มันไม่ใช่แค่เรื่องการบริหารจัดการน้ำด้วย
ครับ
มันก็เรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมของทั้งภูมิภาคนี้ด้วยเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เรื่องการเกษตรของภูมิภาคนี้ด้วยนะคะ
แต่น้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญและผลกระทบทางเศรษฐกิจถ้าแล้ง การปลูกพืชก็ลำบากถ้าท่วมก็เสียหายและเห็นเลยว่าที่แม่สายเนี่ยน้ำ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะก็ถือว่าเราเริ่มต้นความร่วมมือได้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะทันทีที่เกิดปัญหาเราก็จะเห็นว่านอกจากจะมาพูดคุยกันในลักษณะนี้แล้วก่อนหน้านี้ท่านมาริษเองก็มีการต่อสายทางโทรศัพท์ด้วยแล้วก็พูดคุยโดยตรงทันทีกับทางผู้นำของชาติต่างๆที่อยู่รอบบ้านเรานะคะ
ครับ